สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี FC ช่องกิกกี้ทุกคนนะคะ เพื่อนๆที่เป็น FC ที่เคยติดตามดูคลิปช่องกิกกี้และลืมกดติดตามสีแดงๆให้กิกกี้ เพื่อนๆจะไม่สามารถย้อนดูคลิปได้นะคะ ดังนั้นขอให้เพื่อนๆช่วยกดติดตามให้กิกกี้ด้วยค่ะสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาดูคลิปนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่ แวะเข้ามาเยี่ยมชม แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กิกกี้ได้มีโอกาสได้ทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ และคลิปนี้นะคะจะพาทุกคนมาชมกวักมรกตด่าง ซึ่งเป็นกวักมรกตที่กระแสค่อนข้างที่จะแรงมากๆนะคะ ปกติแล้วนะคะกวักมรกตเนี่ยนะคะ คนที่อยู่ในวงการการขายกวักมรกตเนี่ยจะรู้เลยค่ะว่ากวักมรกตเป็นไม้อมตะนะคะ โดยเฉพาะกวักมรกตด่างเนี่ยเพราะว่าขายดีขายได้ตลอดในรอบ 10 ปีนะคะ ราคาก็ยังดีค่ะ ราคายังดีราคาก็ถือว่า ยังสูงอยู่นะคะสำหรับกวักมรกตและที่สำคัญค่ะ เป็นต้นไม้ที่ใครหลายๆคนตามหาแล้วก็สนใจอยากจะเอาไปปลูกนะคะ โดยเฉพาะมือใหม่หัดปลูกที่ยังไม่เคยปลูกก็สนใจอยากจะเอาไปปลูกนะคะ แต่เนื่องจากว่านะคะ ความต้องการของคนซื้อกวักมรกตด่างเนี่ยสูงมากๆเลยค่ะทุกคน ดังนั้นเนี่ยเราก็เร่งขยายพันธุ์ในช่วงนี้นะคะ และวันนี้ค่ะมีเพื่อนฝากถาม ว่ากวักมรกตนะคะ ที่มีลักษณะใบด่าง กับกวักมรกตโบราณจักรพรรดินะคะ กวักมรกตโบราณที่บ้านเอกี้ก็มี2แบบค่ะ เป็นแบบ กวักมรกตจักรพรรดินะคะ ซึ่งใบก็จะใหญ่แบบนี้ค่ะ นี่คือกวักมรกตโบราณจักรพรรดินะคะ ใบจะใหญ่มากๆค่ะ เดี๋ยวกิกกี้จะถ่ายให้ดูกับกวักมรกตโบราณสายพันธุ์ดั้งเดิมนะคะ มาดูกวักมรกต โบราณจักรพรรดิก่อนค่ะ นี่คือลักษณะต้นแม่นะคะ ต้นแม่ใบก็จะใหญ่แบบนี้เลยค่ะทุกคน ใบใหญ่จักรพรรดิใบโตมากๆค่ะ ถ้าเราเทียบกับกวักมรกตที่เป็นกวักมรกตกระแสใช่ไหมคะ ขวามือนะคะทุกคน กระถางนี้ขายแบบดีมากๆ ตอนนี้ก็เหลือต้นลูก2ต้น ตอนนี้กิกกี้ก็จัดการทำเป็นต้นแม่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูใกล้ๆค่ะ นี่คือกวักมรกตที่เราใช้วิธีการเร่งต้นใหม่ ตอนนี้มีต้นลูกแล้วนะคะ ต้นซ้ายมือเนี่ยก็อายุตอนนี้ก็น่าจะ2เดือนแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็ ทำเป็นต้นแม่พันธุ์ค่ะ ซึ่งอายุช่วงนี้แหละค่ะ เหมาะมากๆเลยค่ะ ในการที่จะเร่งต้นใหม่ให้มี การเจริญเติบโตรวมทั้งเร่งต้นลูกนะคะ ให้โตเร็วด้วยค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะเป็นต้นลูกที่เราเพิ่งตัดต้นแม่ออกไปขายนะคะ ตอนนี้ก็โตเร็วมากค่ะทุกคน โตเร็วมากๆนะคะ กรณีที่ ต้นที่มีลักษณะเป็นต้นลูกนะคะ ถ้าเกิดเราตัดต้นแม่ออกอย่างต้นนี้กิ๊กก็ตัดต้นแม่ขายนะคะ ทุกคน ต้นนี้ก่อนหน้านี้เป็นต้นลูกค่ะ ตอนนี้ก็โตแล้วนะคะ ทุกคน ตอนนี้โตแล้วกิ๊กกี้ก็เฉือนทำเป็นต้นแม่พันธุ์เรียบร้อย ต้นนี้เหมือนกันนะคะ ต้นนี้ก่อนหน้านี้ก็แทงขึ้นมาบริเวณตรงกลางใบค่ะ ก็เป็นต้นแม่แล้วนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะเป็นกวักมรกตโบราณสายพันธุ์ดั้งเดิม ใบเขาก็จะเรียวด่างแบบนี้ค่ะ นี่คือกวักมรกตโบราณนะคะ โบราณสายพันธุ์ดั้งเดิม ถ้าเราเทียบกับกวักมรกตโบราณจักรพรรดิก็จะแตกต่างกัน ใบใหญ่โต มโหฬารมากๆค่ะทุกคน ช่วงนี้นะคะมีเพื่อนสนใจกวักมรกต โบราณเยอะมากๆนะคะ กิกกี้ก็พยายามเร่งมือแล้วก็พยายามแบบ ขยายพันธุ์นะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆได้มีโอกาสได้ปลูกได้ชื่นชมความสวยงามของกวักมรกตนะคะ ว่ากวักมรกตแต่ละชนิดนะคะ ก็มีความสวยที่แตกต่างกันค่ะ ดังนั้นนะคะใครที่ เป็นมือใหม่หัดปลูก อยากจะได้ฟอร์มกอใหญ่ๆแบบนี้ก็ต้อง รอระยะเวลานะคะ อย่างกอนี้ก็อายุมากกว่า 3 ปีค่ะทุกคน กอนี้มากกว่า 3 ปี ถ้าเพื่อนๆอยากจะให้ กอใหญ่ใบโตนะคะ เน้นว่ากอใหญ่เพื่อนๆก็ต้องเปลี่ยนกระถางนะคะ เปลี่ยนกระถางให้เป็นกระถางที่ใหญ่ขึ้นก็จะทำให้ฟอร์มกอใหญ่ด้วยนะคะ และนี่ก็เป็นอีกปัจจัยที่ ส่งผลต่อการเจริญเติบโตของกวักมรกตนะคะ ซึ่งถ้าเราปลูกไปนานๆก็จะมีก้านดอกแบบนี้ค่ะทุกคนเป็นเรื่องปกติ ไม่ว่าจะเป็นกวักเขียวกวักดำกวักด่างนะคะ ก็จะเจริญเติบโตด้วยอายุของต้นไม้แต่ละชนิดนะคะ ก็ดูแลกันไปอย่างเงี้ยค่ะ ดูแลไปเรื่อยๆก็เห็นพัฒนาการความสวยงามนะคะ ก็ถือว่าเป็นไม้มงคลที่น่าปลูกมากๆนะคะ เพราะว่ากวักมรกตถือว่าเป็น ไม้ที่มีความเชื่อว่ากวักเงินกวักทองเข้าบ้านนะคะ กวักสิ่งดีๆเข้ามาในบ้าน ดังนั้นนอกจากชื่อจะเป็นมงคลนะคะ ความสวยงามก็เกินบรรยายจริงๆค่ะสำหรับกวักมรกตนะคะ ใครที่กำลังปลูกก็คงจะมีความสุขแล้วก็รับโชคจากการปลูกกวักมรกตค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ